ครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้นะครับ จะพูดถึงเรื่องการทำ Android Widget นะครับ เริ่มต้นนะครับ โดยการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ new เป็น Android Application Project ตั้งชื่อนะครับ ก็คลิก next ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็คลิก finish นะครับ ครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราก็สร้างคลาส Java ขึ้นมาหนึ่งครับ Java class นะครับ คลาสนี้นะครับจะเป็นคลาสที่สืบทอดจากจากคลาสที่ชื่อว่า App Widget Provider นะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า My Widget Provider นะครับ อันนี้เพิ่มเติมทีหลังแล้วกันนะครับ ก็คลิก finish ไปก่อนครับ อันนี้ก็บอกว่าสืบทอดนะครับ มาจากคลาสที่ชื่อว่า App นะครับ Widget Provider นะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไม่เขียนอะไรนี้ครับ แล้วก็ไปที่ resource นะครับ ที่เป็น string นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อตัว widget ของเรานะครับ ในนี้นะครับ My widget level นะครับ ตั้งชื่อว่า my นี่เป็นค่าของมันนะครับ my widget นะครับ กด save all นะครับ แล้วก็ไปแก้ไขนะครับที่ manifest file นะครับ ไปที่ application นะครับ application tag นะครับ แล้วก็ add นะครับ tag receiver เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็บอกว่าบอก receiver นะครับ จะเป็นเป็น class นะฮะ broadcast receiver นะครับ ก็จะรับ action นะครับ เข้าไปได้นะครับ บอกว่า class ไหนจะรับ action อะไรนะครับ ก็ browse ก่อนนะครับ จริงๆ น่าจะมีคลาสเมื่อกี้นะมาแล้วครับ โอเคครับ คลาสที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้นะครับ ก็มีให้เราเลือกแล้วตรงนี้นะครับ ก็เป็นคลาสที่ใช้รับ action นะครับ action ที่จะรับก็คือการอัปเดต widget นะครับ เราคลิกโอเคไปแล้วนะครับ label ก็คือเป็นค่าใน string เมื่อกี้นะครับที่เราใส่เข้าไปนะครับ my widget label นะครับโอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเขียนเองนะครับในในนี้ครับใน เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ ในมุมมอง เอ็ก เอ็ม แอล นะครับ ก็ไปดูที่ตรง tag receiver นะครับ จัดโค้ดนิดนึงนะครับ ให้เห็นที่เราเขียนไว้เมื่อกี้นะครับ ใน tag receiver นะครับ เราก็จะมีการเพิ่มนะ tag ลูกเข้าไปนะครับ ชื่อว่า intent filter นะครับ แล้วก็บอกว่าอันนี้รับ action ที่ชื่อว่า android app widget นะครับ action app widget update นะครับ คือ widget ของเราเนี่ยครับ เป็นแอปพลิเคชันที่แสดงที่ home screen นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะใช้ widget เนี่ยนะครับในการที่จะแสดงข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เช่น เช่นแสดงเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็แสดงการพยากรณ์อากาศก็ได้นะครับ ให้มันไปโหลดนะครับ โหลดค่าของการพยากรณ์อากาศมาจากเซิร์ฟเวอร์นะแล้วก็เอามาแสดงนะครับ เพราะฉะนั้นก็หรือไม่ก็แสดงพวกราคาหุ้นก็ได้ฮะโหลดราคาหุ้นมาที่เราสนใจครับขึ้นมาแสดงอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็จะมีการอัปเดตตัวเองเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้ก็ตั้งค่าไว้ตรงนี้นะบอกว่าให้ provider ตัวนี้นะครับ รับทราบนะเหตุการณ์อัปเดตนะครับ widget นะครับถัดไปนะครับก็เขียนแท็กอันนี้ครับ metadata นะครับก็เขียนตามนี้ไปนะครับ ครับอันนี้ต้อง บอกว่า Widget ตัวนี้นะครับ มีการ config นะครับไว้ที่ไหนนะครับ ก็บอกว่า config ไว้ในไฟล์นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แอล แล้วก็ my widget info นะครับยังไม่ได้สร้างนะครับไฟล์นี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างทีหลังนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ มัน จัดโค้ดนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่า อันนี้คือสิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับ บริเวณนี้ นะครับ แล้วก็เซฟนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไป สร้างไฟล์นี้ขึ้นมานะครับ ไฟล์ my widget info นะครับ เป็น config ของตัว widget ของเรานะครับ วิธีการสร้างนะครับก็ คลิกตรง resource นะฮะแล้วก็เลือก new แล้วก็เลือก Android เอ็กซ์ เอ็ม แอล file นะครับ ถ้าไม่มีก็ไปตรง other แล้วก็หาดูนะครับ อันนี้มีในนี้ก็เลือกได้เลยนะครับ resource type นะครับ ตั้งเป็น app widget provider นะครับ ใส่ชื่อไฟล์ไปนะครับ ให้เป็นชื่อเดียวกับเมื่อกี้นะครับ my widget นะครับ info นะครับ คลิก finish นะครับ ก็ระบุนะครับความ กว้างความสูงนะครับ อันนี้ก็บอกให้กว้างนะครับเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ดี พี นะครับ ก็มีสูตรอยู่นะครับ สูตรก็เขียนในสไลด์แล้วนะครับ จำนวนเซลล์คูณ เจ็ดสิบ นะครับ ลบ สามสิบ นะครับ อันนี้ก็จะมี สี่ เซลล์นะครับ ความกว้าง สี่ เซลล์ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะครับ สองร้อยแปดสิบ ลบ สามสิบ ได้ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ความสูงนะครับ สอง เซลล์นะครับ สองคูณเจ็ดสิบ ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ลบ สามสิบ ได้ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ดี พี แล้วก็อ๋อนี่ครับ ต้องระบุ layout ด้วยนะครับ ยังไม่ได้สร้าง layout เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเซฟตรงนี้ก่อนนะครับ ไปสร้าง layout ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ new นะเหมือนเดิมครับ เป็น เอ็กซ์ เอ็ม แอล file นะครับ เป็น linear layout นะครับ ตั้งชื่อนะครับว่า my widget นะครับ จริงๆการให้สื่อก็เขียนว่า layout ต่อก็ดีนะครับ My widget layout นะครับ ก็ คลิก finish เลยนะครับ ในนี้นะครับก็จะมี text view นะครับ อันหนึ่งนะก็ลากไปวาง เดี๋ยวมาดู เอ็กซ์ เอ็ม แอล นิดนึงนะครับ เป็น linear layout นะครับ match parent นะครับ ก็ ให้ ให้เพิ่มเข้าไปนิดนึงครับ gravity นะครับ ตรงนี้มีระบุนะครับ gravity ตรงนี้นะครับ ตั้งเป็น center นะครับ แล้วก็ layout margin นะครับ ตั้งเป็น สี่ ดี พี นะครับ margin จริงๆมันคงอยู่แถวๆนี้นะครับ padding เอ่อ มองไม่เห็นครับ เขียนเองก็ได้นะครับ Android แล้วก็ layout margin นะครับ สี่ ดี พี นะครับ น่าจะโอเคแล้ว แล้วก็ text view ต่างๆนานานะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ อ่ะ text ยังไม่ต้องตั้งค่านะครับ เดี๋ยวจะใช้โปรแกรมตั้งค่าให้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ save นะครับ กลับไปที่ตัว info ใหม่นะครับ บอกว่า layout ของตัว widget ตัวนี้นะครับ ให้ดึงมาจากไฟล์เมื่อกี้นะครับ โอเคครับ ก็ แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องตั้งค่าไว้นะครับ ก็คือ update period นะครับ millisecond นะครับ อันนี้ก็ ก็บอกว่า ควรตั้งนะครับ ให้มากกว่า สามสิบ นาทีนะครับ ซึ่งถ้าเราแปลงเป็นหน่วยของมิลลิวินาทีแล้วเนี่ย ก็ได้เป็นเลขนี้ออกมานะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมี วิธีการนะครับที่ทำให้อัปเดตได้ถี่กว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้เป็นค่าที่ตั้งไว้ก่อนนะครับ ใน ตัว config ของของ widget ตัวนี้นะครับ นี่ครับก็น่าจะครบแล้วครับสำหรับไฟล์นี้นะครับ ตัว config นะครับ อันนี้ก็ ไปเขียนโค้ดนะครับ เพื่อที่จะให้ เซตค่าตรง text view ตัวนี้นะครับ เป็นคำว่า hello นะครับ ต่อไปที่ class นี้ครับ my widget provider นะครับ ตอนนี้ก็โล่งๆอยู่นะครับ เราก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการ นะครับ broadcast นะครับ message ตัว update widget ตัวนี้เข้ามานะครับ ให้ เปลี่ยนข้อความที่ text view นะครับ ผมก็ไปที่ source นะครับ แล้วก็ override นะครับ ต้องการจะ override ตัวนี้ครับ on update นะครับ นะครับ แล้วก็เขียนโค้ดเข้าไปนะครับตามนี้นะครับ ก็ไปดึง view นะครับของตัว widget มานะครับ แล้วก็ ดึงจาก layout ตัวนี้ครับ layout ที่ชื่อว่า my widget นะครับ อืม my widget layout นะครับ เดี๋ยวโค้ดตัวนี้ error อยู่เลยนะครับ ก็เขียนผิดนะครับอันนี้ ดึง s นะครับเดี๋ยวนะฮะตรงนี้ layout ทำไมดึงมาไม่ได้นะครับ แป๊บนึงนะครับ ตรงนี้ manifest file ยังมี error อยู่นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ผมน่าจะมี น่าจะมี my widget info ได้ไหมครับ แปลกนะฮะ นะครับเหมือนจะหายไปแล้วนะครับ เติม at ไปข้างหน้านะครับคราวนี้ตัว widget layout ตัวนี้ สงสัยว่าทำไม ตัว constant ไม่ถูกสร้างขึ้นนะครับ My widget layout ไปที่ .r นี่ฮะมีไหมครับสร้างขึ้นมาหรือยัง My widget layout มีแล้วนะครับมันน่าจะอ้างถึงได้แล้วนะครับ r layout โอเคครับได้แล้วครับนะ ก็ไปดึงวิวมานะครับนั่นเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็ กำหนดค่า text view นะครับใช้คำสั่งนี้ครับ set text view text นะครับ ระบุหมายเลขไประบุค่า ไอ ดี ไปนะครับของ resource นะครับว่าเป็น text view หนึ่งนะครับ แล้วก็ ข้อความที่จะ เซตให้กับ text view นะครับ ตามนี้นะครับเสร็จแล้วก็สั่งอัปเดตนะครับ ตัว widget ตัวนั้นนะครับ จริงๆตรงนี้จะใช้ loop นะครับแต่ว่าเพื่อความง่ายก็เขียนแบบอันนี้ไปก่อนนะครับ โอเคครับ save นะครับ แล้วก็ สั่งรันนะครับ ครับเมื่อรันเสร็จแล้วนะครับเราก็ ไปที่ตรงนี้ครับตรงแอปพลิเคชันนะครับ กด Home ก่อนนะครับเสร็จแล้วไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็ลากไปเรื่อยๆครับนะครับไปส่วนที่เป็น Widget นะครับตรงนี้นะครับลากไปนะครับลากไป จะเห็นว่าที่เราเขียนขึ้นมานะครับ ก็ปรากฏขึ้นตรงนี้แล้วนะครับตรง My Widget ตรงนี้นะครับ ขนาดของเซลล์ก็คือกว้างสี่นะครับ กว้างสี่คือตรงนี้นะครับคือใน Info ตัวนี้นะครับ นี่คือกว้าง สี่นะครับ สองร้อยห้าสิบ พี พี นะครับ แล้วก็สูง สอง นะครับ คือตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากไปนะครับ วางบนที่ Home นะครับ Home Screen นะครับ สังเกตว่าคำว่า Hello ก็ขึ้นมาทันทีนะครับ ถ้าจะลบออกก็กดตรงนี้ครับ ที่ Widget นี้เราก็ลากไปที่คำว่า remove นะครับ ตอนแรกนะสังเกตว่าใน layout เราเนี่ยไม่มีคำว่า hello นะนะครับ เป็น text view เปล่าๆถูกไหมฮะแต่ว่าเนื่องจากโค้ดที่เราเขียนไว้นะครับในในไฟล์ my widget provider ตรงนี้นะครับ สั่งให้ระบุข้อความว่าเป็น hello นะครับ ก็เลยแสดงข้อความนั้นขึ้นมานะครับ